ต่อมานะคะเรามาดูการวัดการกระจายของข้อมูลนะคะ อันนี้เป็นพิสัยใช่ไหมหาพิสัย ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวพี่ขอเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปมากก่อนนะคะก็เป็น4 6 8 10 11 14 17นะคะครบแล้วฉะนั้นพิสัยเนี่ยคือเอาคะแนนมากสุดลบคะแนนน้อยสุดนะคะเราจะได้17ลบ4ก็คือ13นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนี่คือพิสัยส่วนเป็นควอไทล์สูตรนะคะต้องแม่นควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1ส่วน2งั้นหาตำแหน่งควอไทล์ที่3ก่อนนะคะกลายเป็น3ส่วน4คูณกับ n บวก1ในที่นี้ n เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6 7นะคะมี7ตัวเนาะ เราก็จะเป็น7บวก1นะคะฉะนั้น7บวก1ก็ได้8ใช่ป่ะ4 2 8 3 2 6อยู่ตำแหน่งที่6ตำแหน่งที่6ก็จะได้ q3 เท่ากับ1 2 3 4 5 6ก็คือ14งั้นหาตำแหน่งควอไทล์ที่1นะคะก็คือ1ส่วน4คูณ8 4 1 4 4 2 8ฉะนั้นตำแหน่งที่2คือควอไทล์ที่1ก็คือ6ฉะนั้นเราเอามาเข้าสูตรนะคะ14ลบ6ส่วน2นะคะ14ลบไป6เหลือ8เนาะ8ส่วน2ก็คือ4ตอบเลยนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยก็คือสูตรว่า ซิกมา absolute xi ลบ x bar นะคะส่วนด้วย n เราก็จัดการเลย xi หา x bar ได้ยังเอ่ยงั้นเดี๋ยวพี่ขอหา x bar ก่อนนะคะ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วน n ก็คือเอามาบวกกันให้หมดนั่นแหละ6บวก4บวก8บวก10บวก11บวก14แล้วก็บวก17นะคะทั้งหมดหารด้วย7นะคะเราก็จะได้ค่อยๆคิด4บวก6บวก8บวก10บวก11บวก14บวก17หาร7ได้10นะคะ x bar คือ10ฉะนั้นพี่ก็เอามาใส่ในสูตรได้เลยนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยพี่ก็จะได้4นะคะลบ10ใส่ absolute ด้วยนะคะ บวกกับ6ลบ10ใส่ absolute บวกกับ8ลบ10นะคะบวกกับ10ลบ10บวกกับ11ลบ10นะคะบวกกับ14ลบ10บวกกับ17ลบ10นะคะแล้วก็หารด้วย7ทั้งหมดเลยนะคะ คำตอบที่เราได้ พี่จะลบเลขเลยนะคะถอด absolute ออกมาเลย6อันนี้ได้4ได้2ได้0ได้1ได้4ได้7นะคะ แล้วทั้งหมดหาร7อันนี้ก็จะกลายเป็น 12บวก4บวก7เป็น24นะคะ24ส่วน7นะคะหารกัน ได้ 3.43 ตอบเลยนะคะมาดูส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันบ้างนะคะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็ใช้สูตร square root นะคะ sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองแล้วส่วนด้วย n นะคะเราก็จัดการเลยปึ๊บใส่รูทก่อนยาวๆไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ก็ลบไปนะคะ4ลบ10ทั้งหมดกำลังสองบวก6ลบ10ทั้งหมดกำลังสองบวก8ลบ10ทั้งหมดกำลังสองบวก10ลบ10ทั้งหมดยกกำลังสองบวก11ลบ10ทั้งหมดยกกำลังสองบวก14ลบ10ทั้งหมดยกกำลังสองบวก17ลบ10ทั้งหมดยกกำลังสอง square root กินมาตรงนี้ด้วยชื่อ หารด้วย n นะคะก็คือ7อ่ะ พี่จะขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขยาวทีเดียวเลยนะคะ6กำลังสองบวก4ยกกำลังสองบวก2กำลังสองบวก1กำลังสองบวก4กำลังสองบวก7กำลังสองนะคะแล้วหารด้วย7นะคะ มันคือ122หาร7ใส่รูทนะคะปึ๊บ พี่ถอดรูทออกมา 4.17 ตอบเลยนะคะ ต่อมามาดูข้อ2นะคะให้หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนาะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาหาจุดกึ่งกลางชั้นกันก่อนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรว่าอะไรเอ่ย ตัวนี้ใช่ไหม I square root นะคะอันนี้แบบแจกแจงความถี่เนาะพี่จะใช้ FD ละกัน ยกกำลังสองส่วน n ลบ sigma FD ยกกำลังสองนะคะทั้งหมดยกกำลังสองส่วน n โอเค งั้นเราต้องหา f หา d มาก่อน ฉะนั้นหา xi ก่อนนะคะ พี่จะหา xi จุดกึ่งกลางของชั้น อันนี้คือ 121 124 127 นะคะ ก็ไม่ยาก 130 133 นะคะ 136 โอเค 136 139 นะคะ อันนี้ก็จะช่องความถี่เนาะ แล้วเดี๋ยวพี่จะหาช่อง di di เนี่ยเราจะให้ชั้นที่ความถี่สูงสุดเนี่ยเป็น0แล้วก็ลดลงมาใช่ไหมคะ ปกติเลย 1 2 3 นี่คือ di เสร็จแล้วพี่จะหาช่องFIDI ค่ะ พี่ก็เอาคูณกันไปเลยลบ3ลบ10ลบ9 0 8 0 แล้วก็3ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่ซิกมานิดนึงนะคะตรงนี้จะเป็นช่องของซิกมาละกันเนาะ ซิกมา อันนี้ก็จะได้อะไรเอ่ยลบ3ลบ10ลบ9บวก8บวก3ได้ลบ11นะคะ ตรงนี้ได้ลบ11เสร็จแล้วเราหาช่อง di กำลังสองเพราะเราต้องการ di กำลังสองด้วยเห็นปะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ3 3 9 2 2 4 1 0 1 4 9นะคะ เสร็จแล้วพี่ต้องการ f I d I ยกกำลังสองคูณกัน ก็คือเอา f คูณกับช่องนี้นะคะ9 1 9 5 4 20 9 1 9เป็น0 8 1 8 0 9 1 9นะคะ ซัมนิดนึงนะคะ9บวก20บวก9บวก8บวก9นะคะได้55โอเค ชื่อ พี่ก็เอาไปเข้าสูตรได้ละนะคะ I คือความกว้าง ความกว้างก็20 21 22ก็คือ3นะคะใส่รูทไปเลยชื่อ ซิกมาตัวนี้นะคะ FIDI กำลังสองก็คือ55 55ส่วน n ก็คือ35นะคะลบกับ เจ้าตัวนี้ซิกมา FD ก็คือลบ11นะคะส่วนด้วย n ก็คือ35ทั้งหมดกำลัง2นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็คิดเลขละ การบวกลบเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันเนาะฉะนั้น55ต้องคูณกับ35ด้วยเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันยกกำลังสองใช่ไหมคะ ลบกับ11 11เนาะ เป็น121ส่วนด้วย35กำลัง2นะคะก็คิดเลขออกมานะคะ55คูณ35ลบ121หาร35กำลัง2นะคะแล้วก็ใส่ square root ใช่ปะ คูณ3ก็ได้ 3.64 เรียบร้อยค่ะ โอเค ข้อ3นะคะนำอายุของนักเรียนชั้นม.1 มา10คนนะคะ n เป็น10หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้เท่ากับ0นะคะ SD เป็น0หรือตัวนี้นะคะ เท่ากับ0บางตำราใช้ SD นะคะถ้านำอายุของแต่ละคนมายกกำลังสองจะได้เท่านี้ แปลว่าอะไรแปลว่าอันนี้คือซิกมา x กำลังสองเนี่ยเท่ากับ 1,000 ตั้งแต่1ถึง10ด้วยนะเนี่ย จงหาว่านักเรียนกลุ่มนี้อายุคนละเท่าไหร่โอเคงั้นก็ต้องหาถัวเฉลี่ยใช่ไหมคะจากสูตร SD หรือ sigma นะคะ คือ square root sigma ตั้งแต่1ถึง n ของ xi ยกกำลังสองส่วน n ลบ x bar นะคะ กำลังสอง ฉะนั้นพี่ก็ใส่สูตรไปเลยปึ๊บอันนี้นะคะก็มีค่าเท่ากับ0ถูกไหมเพราะตัวนี้0ปึ๊บอันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 หาร 10 ลบ x bar กำลังสองยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อให้รูทหลุดนะคะอันนี้ก็จะกลายเป็น 1,000 ส่วน 10 ลบ x bar กำลังสอง x bar กำลังสองย้ายข้าง0ตัด0นะคะได้100ฉะนั้น x bar ก็คือ10ฉะนั้นเด็กกลุ่มนี้นะคะ อายุ คนละ10 ปี การที่ SD เป็น0นะคะแปลว่า xi เท่ากันหมดนะคะเท่ากัน เรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆ ของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ